ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์ครับ พบกับรายการแอ่วเจียงฮายนะครับ ผมยังอยู่ตี้ชุมชนบ้านห้วยโป่งครับ เป็นชุมชนท่องเที่ยวชุมชนต้นแบบนะครับ ทางด้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมจะพาท่านแอ่วต่อนะครับ ที่ชุมชนห้วยโป่งนะฮะ ที่นี่นะครับ ชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ เป็นชุมชนที่มีศูนย์เรียนรู้ แล้วก็มีต้นแบบอยู่เกี่ยวกับด้านการเกษตรอยู่หลายจุดหลายแหล่งเรียนรู้นะครับ ดังนั้นนะครับ วันนี้นะครับ ผมจึงอยากจะพาท่านไปลองดูว่าแหล่งเรียนรู้หรือว่าจุดตัวอย่างจุดต้นแบบของชุมชนห้วยโป่งเนี่ย มีอะหยังพ่องครับด้านการเกษตรครับ มีผลไม้รากไม้ มีพืชผลทางการเกษตรอะหยังพ่องนะครับ ก็วันนี้จะพาไปชมครับในรายการแอ่วเจียงฮายวันนี้นะฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับท่านครับ ที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ มีลักษณะ มีสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ทางชุมชนได้จับมือกันสร้างเครือข่ายนะครับ ในการแลกเปลี่ยนผลผลิตทางการเกษตรนะครับ นั่นก็คือมีการใจ๊เครื่องมือของเทคโนโลยีสมัยใหม่ ก็คือเครือข่ายของโซเชียลมีเดียครับ โดยเฉพาะเรื่องไลน์นะฮะ กลุ่มไลน์ ชุมชนได้ตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาของชุมชนเนี่ยนะครับ มีสมาชิกอยู่ 200 กว่าคนนะครับ เชื่อมกันนะฮะ โดยมีการแลกเปลี่ยนแชร์ไอ้ข้อมูลเกี่ยวกับผลผลิตการเกษตรและสินค้าของไผของมันนะครับ ไผมีอะหยัง มีกล้วย มีสับปะรด มีปู มีป๋า มีกบอะหยังก็ เปิ้นก็จะมีการแชร์กัน แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับ ผ่านระบบกลุ่มไลน์นะฮะ จึงถือว่าเป็นการเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ มาใช้ประโยชน์ให้กับชุมชนได้มีการแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูล แชร์ผลิตภัณฑ์ แชร์ของดีของกันและกัน แล้วก็มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ โดยการใช้ Delivery นะฮะ คือการส่งของไปถึงที่บ้านเลยนะฮะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบอันหนึ่งเกี่ยวกับการค้าการขายของชุมชนนะครับ เป็นการค้าขายแบบชุมชนนะครับ แบบใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เครือข่ายของเน็ตเวิร์ก โซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ ก็คือกลุ่มไลน์ แล้วก็มีการเอาผักไม้ไส้เครือนะครับ มาซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะครับ ทั้งคนภายในชุมชนและก็ภายนอกชุมชนด้วยนะครับ อันดับแรกนี่เราไปดูการค้าการขายผ่านระบบโซเชียลมีเดีย ในระบบกลุ่มไลน์กันดีกว่าครับ ที่นี่ครับ ห้วยโป่งครับ ตี้ชุมชนบ้านห้วยโป่งแห่งนี้ จะมีไผสักกี่คนตี้บ่มีโทรศัพท์มือถือใจ๊ บอกได้เลยว่าเกือบจะทุกคนมีใจ๊ และก็จะถามต่อไปแหมว่า จะมีอีกสักกี่คนตี้ใจ๊ไลน์ในการสื่อสาร ก็ต้องตอบได้ว่าเกือบจะทุกคนมีไลน์ แล้วก็ใจ๊ไลน์ในการสื่อสารกับเปื้อนฝูงแล้วก็ครอบครัว แต่ตี้ชุมชนบ้านห้วยโป่ง ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮาย บ่ได้มีไลน์ใจ๊เพียงเพื่อการสื่อสารกับครอบครัวและเปื้อนๆ เต้าอั้น แต่คนในชุมชนก็ยังได้นำระบบไลน์เข้ามาจ้วยในการซื้อขาย นำเสนอ และก็แลกเปลี่ยนข้อมูลสินค้าชุมชน โดยมีการจัดตั้งเป็นกลุ่มไลน์ในชุมชน เพื่อซื้อขายสินค้าในกลุ่มสมาชิกกันเอง ครับท่านผู้ชมครับ การทำการก๊าการขายนะครับของชุมชน ณ วันนี้นะครับ ก็ได้นำเทคโนโลยี ทรัพยากรนะครับในโลกไซเบอร์นะครับ นั่นก็คือทางอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะฮะ ตี้ชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ ทางเกษตรกรนะครับ ทางผู้ประกอบการ ทางปี้น้องจาวบ้านนะฮะ แม่บ้าน ณ วันนี้นะครับ ได้นำเอาทรัพยากรตี้ราคาถูกแล้วเนี่ยครับ คืออินเทอร์เน็ต แล้วก็ทาง บ่ว่าจะเป็นโซเชียลมีเดีย เฟซบุ๊ก ไลน์นะฮะ นำมาเป็นเครื่องมือในการทำมาค้าขายนะฮะ ตัวอย่างตี้ดีนะฮะ ตี้ชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ ได้มีการรวมกลุ่มจัดเป็นไลน์กลุ่มนะฮะ เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน และก็สามารถที่จะให้สมาชิกในกลุ่มนะฮะ ได้นำเสนอสินค้าของตัวเอง และก็สามารถที่จะโพสต์รูปของผัก พืชผักสวนครัว ผลิตภัณฑ์ของตั๋วเก่านะฮะ ตี้ในสวนของตั๋วเก่าเนี่ยครับ ขึ้นในไลน์กลุ่มนะฮะ เสร็จแล้วก็จะเกิดการสั่งซื้อ เกิดการแลกเปลี่ยนแชร์ข้อมูลกัน ซึ่งอันนี้ผมเห็นว่าทางชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ เป็นต้นแบบในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาค้าขาย ใจ๊สื่อออนไลน์มาใจ๊ประโยชน์นะครับ ซึ่งแทบตี้จะบ่ต้องได้ลงทุนหยังเลยนะครับ เป็นการลงทุนที่ต่ำมากนะฮะ แล้วก็สามารถที่จะขายของได้ตลอด 24 ชั่วโมง ซึ่งอันนี้นะครับ ณ วันนี้ตี้ชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮายนี่นะครับ เป็นอีกชุมชนหนึ่งตี้เป็นต้นแบบในการใจ๊สื่อโซเชียลมีเดียมาเป็นประโยชน์ในการทำมาค้าขายครับ
สำหรับการขายสินค้าออนไลน์ของเฮานะเจ้า ข้อดีของมันก็คือว่าเฮาบ่ต้องมีหน้าร้าน เฮาสามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายของลูกค้าได้ แล้วเฮาบ่ต้องได้เสียค่าเช่าแพงๆ แล้วก็กลุ่มออนไลน์นี่สามารถเปิดหื้อขายได้ตลอด 24 ชั่วโมงเจ้า
เจ้าก็ขายทางออนไลน์ต๋อนเย็นสัก 3 โมงนี่ เฮามีผักอะหยังยังบ่ต้องตัดเตื้อเจ้า ถ่ายรูปหื้อเปิ้นผ่อ แล้วบอกว่า มะแลงนี่มีผักนี่ ผักนี่ แล้วเปิ้นก็เข้ามาซื้อ เฮาก็โทรเข้ามาว่าจะเอาเต้าอั้นนะเจ้า เอากี่โล เอากี่กิโล เปิ้นเข้ามาก็ตัดหื้อเปิ้นสดๆ นี่คืออาศัยกิ๋นผักสดๆ แล้วก็ปลอดสาร ถูก บ่ บ่ขายแป้งเหมือนกับกาดเจ้าขายแบบปีแบบน้อง
ไผมีของดีจะเสนอขาย น้องแอมมีกะหล่ำปลอดสารพิษ มะเดื่อฝรั่ง ไข่ไก่อารมณ์ดี ส่วนป้าจ่อยมีผักสวนครัวตามฤดูกาล ป้าจันชายเลี้ยงปลา เลี้ยงกบ และก็มีฝีมือในการทำอาหารตามสั่งเป็นต้น ทุกคนอยากจะขายผลผลิตของตนเอง แต่ก็บ่มีเวลาไปนั่งขายที่ตลาดสดในหมู่บ้าน เพราะยังมีงานอื่นๆที่จะต้องทำอีกมากมาย ดังนั้นเขาเหล่านี้จึงได้จัดตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมา โดยใช้ชื่อว่าคนบ้านเดียวกัน มีสมาชิกกลุ่มไลน์200 กว่าคน
สำหรับสินค้าของเรานะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีสินค้าเป็นของตนเอง เราก็สามารถที่จะรู้จักกับสินค้าหลากหลายว่าบ้านไหนมีสินค้าอิหยังพ่อง เราก็เอามารวมกลุ่มกัน แล้วเอามาขายในกลุ่มก็จะได้กระจายสินค้าได้อย่างทั่วถึงเจ้า
แต่ละคนที่มีผลผลิตก็จะถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ขึ้นไปยังกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆได้เห็น และสนใจที่จะสั่งซื้อเจ้าของผลิตผลก็จะนำสินค้าส่งไปให้ถึงหน้าบ้านเลย นับว่าเป็นการใช้ทรัพยากรของโลกที่ได้ถูกพัฒนาขึ้นมา เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำเนินชีวิต การสื่อสาร และการค้าการขาย
มาแล้วเจ้า
เจ้าเอามาส่งจิมเจ้า อันนี้ต่อได้นะเจ้า100 เดียวเอา 300โอเค
300 จ้า 300ค่ะ นี่ 300ค่ะ โอเค
ขอบคุณจ้านะเจ้าแล้วเดี๋ยววันหลังจะบริการไหมนะเจ้า
เอาเงินมาจ้า300
โอเค
สำหรับวิธีการถ้าเราโพสต์สินค้าไปในไลน์กลุ่มแล้วใครต้องการเราก็จะรับออเดอร์ไว้ว่าเราจะต้องส่งสินค้าได้วันไหนหรือเวลาไหนบอกลูกค้าให้ชัดเจนเจ้า
ทีนี้มีป่าอย่างก็มีป่ามีกบมีป่านิลมีป่าดุกอย่าเจ้าก็ให้จะอันเอาก็เอิ้นมาเนอะเจ้าก็ว่าจะอย่า
กลุ่มไลน์เลย
เจ้าใจกลุ่มไลน์กลุ่มหมู่บ้านเจ้าแล้วเขาก็เดี๋ยวเขาอ่านไลน์เขาจะเอาอีกเขาก็โทรมาเขาโทรมาไลน์ส่วนตัวมันก็ ไลน์ส่วนตัวเขาก็ปิ้งไปส่งให้เขา
ส่งเลย
เจ้าส่งเลย
ส่งถึงที่เลย
ส่งถึงตีเลยเจ้าบ้าน อันนี้ก็เขาสั่งนี่2 กิโลเดี๋ยวก็คนละกิโลเจ้าถุงละเนี่ยแถวไหนกิโลนึง
ครัวพร้อม
เจ้าบางคนมันก็ฮื้อครัวบางคนมันก็บ่ฮื้อครัวเปิ้นเขาถ้าเขาครัวเชียงในอย่างเขาก็จะเอาทิ้งหมดละ
อ๋อ
เขาว่าเขาจะได้เชียงในมัน เขาจะไปครัวเองเจ้าย่างให้เปิ้น
เจ้าทุกวันเนี่ยเจ้าพักติปลูก นอกจากขายหน้าบ้านแล้ว คือตัดไปไว้หน้าบ้าน เขียนเบอร์ติด เขียนป้ายติด อันนี้คือราคาต่อใดราคาต่อใดแล้วเอากระป๋องไว้วางไว้ เจ้าก็ทำงานปกติของเจ้า คือไว้ใจกันในหมู่บ้านบ่มีเงินบ่เคยหาย บางคนบ่ได้เอาเงินมาเอาไปก่อนแต่โทรมาบอก ได้ที่หลังได้ทุกบาททุกสตางค์เจ้า
ชาวชุมชนห้วยโป่งได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า ขายผลผลิตได้ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง และก็ยังเป็นการลงทุนที่ต่ำเอามากๆ ครับ เป็นจะไดบ้างครับ ถือว่าเป็นการค้าขาย ออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะกลุ่มแม่บ้านพี่น้องเกษตรกรที่นี่นะครับ ที่บ้านห้วยโป่งนี่นะครับ เป็นการ บริการแบบ Delivery นะฮะคือส่งถึงที่เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นแบบที่ดีนะครับของ เกษตรกร ห้วยโป่งนะฮะที่ได้เป็นต้นแบบ นำเอาเทคโนโลยี เอาทรัพยากรนะครับของโลกนะครับ ก็คืออินเทอร์เน็ต หรือว่าโลกไซเบอร์นี่นะฮะ เอามาใช้ประโยชน์ในการทำมาค้าขายของพี่น้องเกษตรกรที่บ้านห้วยโป่งนี่นะครับ ถือว่าเป็นการ ดำเนินงานและการทำที่สุดยอดแต๊ๆนะครับ ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับ เอา มือถือเอาอินเทอร์เน็ตมาใช้โดยเฉพาะกลุ่มไลน์นะฮะกลุ่มไลน์เอามาใช้ประโยชน์ในการค้าการขายแลกเปลี่ยนสินค้ากันครับ ถือว่า ชุมชนห้วยโป่งที่นี่นะครับก็บ่ใจ้ธรรมดาทีเดียวนะครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะฮะผมรายงานจากบ้านห้วยโป่งตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายครับ สวัสดีครับ และก็วันนี้นะครับเรามาปิดท้ายด้วยจะพาท่านไปชมแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่เป็นต้นแบบนะครับของคนรุ่นใหม่ ที่บ้านห้วยโป่งนี่นะครับ โดยเฉพาะการเป็น เถ้าแก่น้อยหรือว่าเป็นผู้ประกอบการ เล็ก นะครับ ขนาดย่อยในชุมชนนะฮะเป็นการประกอบอุตสาหกรรมในครอบครัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวก็ดี การเกษตรก็ดี การ อาชีพก็ดีนะฮะดังนั้นนะครับปิดท้ายรายการวันนี้นะฮะจะพาท่านเยี่ยมชมจุดเรียนรู้แหล่งเรียนรู้ที่เป็นต้นแบบของคนรุ่นใหม่ที่บ้านห้วยโป่งครับเชิญเลยครับ
วันนี้น้องๆจะปาหมู่ปีนักศึกษาตีราชภัฏไปเยี่ยมชมสถานเรียนรู้ที่หมู่บ้านเฮาเจ้าจะแยกเป็นสองกลุ่มไปตังบนกับไปข้างลุ่มตังลุ่มเจ้า ตีแรกตังลุ่มจะตีจะไปก็คือ ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงเจ้าเป็น เป๋นแนวเศรษฐกิจพอเพียงหื้อชุมชนหมู่บ้านเจ้า จะขายผักหื้อชุมชนหมู่บ้านเจ้า แล้วก็ตี้ตี้สองก็คือไปสวนไผ่สีสุขเจ้า เป๋นสวนไผ่ จะปลูกพืชหมากไม้ ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ และเป๋นต้นแบบของชุมชนเฮาเจ้า แล้วตี้สามก็คือไร่จันทร์ฉาย ทำเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกั๋นเจ้า เลี้ยงกบเลี้ยงป๋า แล้วก็เปิดร้านขายน้ำปั่นเพื่อหารายได้เจ้า แล้วส่วนตังบนจะไป ตี้แรกตี้จะไปเขื่อนเจ้า เขื่อนเป๋นเขื่อนเก็บน้ำของหมู่บ้านเนี่ยเจ้า
ครับ ที่นี่คือศูนย์เรียนรู้ทางด้านการเกษตรนะครับ ของปราชญ์ชุมชนท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในที่บ้านห้วยโป่ง หมู่ที่ 5 ตำบลต้านะครับ อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮายนะฮะ ซึ่งวันนี้นะครับได้ต้อนรับคณะน้องๆ นะครับ นิสิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเจียงฮายนะครับ จำนวน 60 กว่าชีวิตด้วยกันนะครับ ได้เดินทางมาที่ชุมชนนี้นะครับ เพื่อที่จะมาร่วมจัดค่ายนะครับ แล้วก็ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับฐานเรียนรู้ต่างๆ ภายในชุมชนห้วยโป่งนี่นะครับ และอีกทั้งเป็นการแลกเปลี่ยนหาประสบการณ์นะครับ ในการด้านภาษานะฮะ ให้กับนิสิต และก็ร่วมกับทางน้องๆ นักเรียนโรงเรียนห้วยโป่งด้วยนะครับ ระยะเวลา 2 วันนะฮะ คือวันที่ 14 แล้วก็ 15 วันนี้ภาคบ่ายของวันที่ 14 นะฮะ ได้มีการจัดแบ่งกลุ่มนะฮะ จำนวนสองกลุ่มด้วยกันนะครับ เข้าไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับฐานเรียนรู้ต่างๆ ที่อยู่ในชุมชนนะครับ ก็มีอยู่หลายฐานด้วยกัน น่าสนใจทีเดียวนะครับ
ก็แป๋งก้างบ่อกบบ่อป๋า น้ำเต้าคืนอาด เท่ากำนั้นดังกะกำนั้นหันในกำเตี้ยนี้เนาะ
พันธุ์ปัจจัยหลักครับเนาะ คืออันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป๋นไผ่กิมซุง ไผ่ร้อยจื่อครับเนาะ บางทีฮ้องเขียวสมิงก็มี ไผ่ตงลืมแล้งก็มี จะเป๋นไผ่หวานที่สามารถกินดิบได้นะครับ เป๋นไผ่หวานสายพันธุ์ไผ่รวก เดินทางไปซื้อถึงอำเภอภูกระดึง จังหวัดเลย
ครัวกะ
เจ้า สวนครัวเนี่ยกะฮะ
ปลูก
มีผักกาดขาว บรอกโคลีก็บ่ใหญ่เตื้อเจ้า มีกะหล่ำตี้ได้กิ๋นนี่กะหล่ำ ผักป้อม ผักชีเจ้า ปลูกกิ๋นเนี่ย อย่างไหนมันก็บ่เอี้ยมเอี้ยเจ้า
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราตัดแต่งกิ่งลูกมันจะใหญ่ขึ้นเนาะ อันนี้พี่เอาไว้นี่ต้นหนึ่งเพื่อให้ได้ชมกัน
อ่างเก็บน้ำห้วยโป่ง ตี้มีความสวยงามและอุดมมั่งคั่งไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติตี้อุดมสมบูรณ์ และในบริเวณใกล้กับอ่างเก็บน้ำห้วยโป่งก็ยังมีจุดตี้น่าสนใจ เพชรเชียงรายฟาร์มก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรคนรุ่นใหม่ อาชีพเดิมเป็นวิศวกรโรงงาน ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันได้มาเป็นเขยที่บ้านห้วยโป่ง ได้นำครอบครัวกลับมาพัฒนาอาชีพเลี้ยงไก่ชนไทยหรือไก่สวยงาม กล้าคืนถิ่นกลับบ้านเกิดของภรรยาที่บ้านห้วยโป่ง ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮาย
ประวัติความเป็นมาก็คือผมเป็นคนชอบเลี้ยงไก่มาตั้งแต่เด็กๆครับ ก็คือ ไก่เนี่ยครับก็คือเริ่มจากไก่ตีนะครับแต่ว่าเราเป็นคนที่สงสารไก่ แต่ว่าเราชอบในการเลี้ยงก็เลยหันมาเลี้ยงไก่ นะครับ ชนไทยแท้นะครับ อันนี้ตัวที่ผมถือก็คือไก่เหลืองหางขาว นะครับ ไก่พระนเรศวรทรงเลี้ยง ที่ผมมาเลี้ยงก็คือ1นะครับ ผมชอบนะครับ2ผมจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะครับ แล้วก็ เป็นการอนุรักษ์สายพันธุ์ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวและชุมชน นะครับ
เริ่มจริงจังกับอาชีพเลี้ยงไก่ชนไทย ในปี 2562 รวมระยะ 6 เดือนที่ผ่านมา ณ ที่บ้านเลขที่ 149 หมู่ที่ 19 ตำบลต้า อำเภอขุนตาล จังหวัดเจียงฮาย
เป็นความภูมิใจเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวคือเอาไก่เข้าร่วมประกวดงานซิปเลตนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับในปีล่าสุดครั้งที่ 15 ปีล่าสุดก็คือได้ถ้วยพระราชทานนะครับของ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ รัชกาลที่ 10 ได้ถ้วยรางวัลมานะครับชนะเลิศไก่ชนตัวเมียนะครับน้ำหนัก 3.6 กิโลกรัมนะครับ ก็คุณสมบัติของไก่ชนไทยพันธุ์แท้นะครับ ก็มีหลายสายพันธุ์ ส่วนตัวที่ผมถืออยู่นี้ก็คือไก่ เหลืองหางขาวนะครับ เป็นไก่ทรงเลี้ยงของ พระนเรศวรท่านนะครับ มีถิ่นกำเนิดจากจังหวัดพิษณุโลกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ได้กระจายสายพันธุ์ ไปแล้วนะครับ ทั่วประเทศแล้วก็ในภูมิภาคของอาเซียน แล้วก็ของ อาหรับนะครับ ประเทศคูเวตอย่างเงี้ยครับ ก็คือ เป็นไก่ที่นะครับมีโครงสร้างสูงใหญ่ นะครับ มีลักษณะที่แตกต่างจากไก่ทั่วไปก็คือนะครับ มีความเชื่องนะครับ จับยืนมีความองอาจนะครับ เป็นไก่นะครับ เป็นไก่เบี้ย ไก่ลาย ไก่คอย เป็นภาษาพื้นเมืองของจังหวัดเชียงราย ตัวนี้เป็นไก่ นะครับ โดยทั่วไปก็คือไก่ลายหางขาว นะครับ เป็นไก่ประจำจังหวัดเชียงรายนะครับ ไก่ทรงเลี้ยงของพ่อขุนเม็งรายท่านนะครับ ผมเลี้ยงอนุรักษ์ไว้เพื่อให้ นะครับ ประชาชนหรือคนทั่วไปจังหวัดเชียงรายหรือว่าทั่วประเทศนะครับ ได้เห็นว่าเลี้ยงอนุรักษ์ไว้ให้คนรุ่นหลัง ได้เห็นว่าเนี่ยเป็นไก่ประจำจังหวัดเชียงราย นะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับ เพศผู้นะครับ อายุ 4 ปีกว่านะครับ เป็นไก่ตัวแรกของบ้านที่ติดถ้วยรางวัลนะครับ ชื่อเทพอ่างทอง นะครับ จะมีลักษณะของนะครับ ทางพันธุกรรมในเรื่องของ5พระองค์ชัดเจนนะครับ แต่ว่าอาจจะตื่นหน่อยเพราะว่า ไม่ค่อยได้จับนะฮะแต่ว่าเป็นไก่ที่สวยตัวหนึ่ง เพราะว่าไปได้รางวัล รองชนะเลิศที่ น่าจะชนะเลิศรองชนะเลิศที่จังหวัดพิษณุโลกที่งานอตกนะ ก็สำหรับผมนะครับก็เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ แต่มีความสนใจในเรื่องของไก่ นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนนะครับ คนรุ่นใหม่ให้หันมาทำอาชีพที่เป็นอาชีพของตัวเอง แล้วก็พัฒนาแหล่งชุมชนให้เราของเราครับ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวหรือเป็นศึกษาที่คน ต่างชุมชนได้เข้ามาเที่ยวและก็เรียนรู้นะครับ แล้วก็อยากให้คนรุ่นใหม่ได้มาพัฒนาชุมชนที่เป็นบ้านเกิดของเรา
หวังที่จะส่งเสริมและขยายผลอาชีพเลี้ยงไก่ชนไทยหรือไก่สวยงามให้กับเยาวชนและก็เกษตรกรบ้านห้วยโป่ง
ต้นมันแตกก็เป็นควายที่เปิ่นเอามาแจกเนาะเป็นควายประหลาดดำรีเป็นควายนี่หลอกเก้าครับ พอดีกับผมว่างงานเนาะ แต่ก่อนกันเนี่ยการเนี่ยสปะสเปะกล้าขายกูชิงกูยางเนี่ยหมดอะลูกมือเนี่ยแล้วมายั่งอยู่ได้2-3 เดือน กำนี้เปิ่นเอาควายมาแจกว่าเป็นควายของล้อเก้าโอ้ก็ถึงว่าใครเลี้ยงเปิ่นเฮอคนละ5 ตัว แล้วหมาชุดนั่นหมาอยู่55 ตัวเลี้ยงอยู่11 คนครับ แล้วก็อยู่ผงนี่ก็มีอยู่6 คนที่เลี้ยงรวมกันนี่นะครับ ซับจีแล้วก็รถไถมากะ รถไถปั่นเป็นปุ๋ยของน้าเขาเนี่ยน้าคนอื่น
กลุ่มเกษตรกรชุมชนบ้านห้วยโป่ง ตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเจียงฮาย
เอาเหอะ เขาทำเป็นห่วงมา
เลี้ยงควาย 80 ตัว
ว่าเขาบ่ได้ กันนะเขาเจ้าขี้เขี้ยวเหนียว
สามารถเก็บขี้ควายขาย
ซอกเป็นขี้เป็นเหนียวได้
รายได้ดี หลังจากกระแสการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพมาแฮง
บ่ได้
ขายจนแทบบ่มีจะขาย
ซับจีแล้วก็รถ
ครับท่านครับบ้านห้วยโป่งนะฮะ หมู่ที่ 5 กับหมู่ที่ 19นี่แหละครับที่ตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายนี่แหละครับ มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรกลุ่มหนึ่งนะครับดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะครับช่วยเหลือชีวิตกระบือนะครับ หรือว่าควายภาคเหนือของเขานะครับ คือมีการส่งเสริมนะครับ การเพาะการเลี้ยง ควายหรือกระบือนะฮะเพื่อที่จะ นำชีวิตของกระบือเนี่ยครับให้ปลอดภัยจาก การชำแหละการอย่างก็แล้วแต่นะครับ เป็นการโครงการตามรอยเบื้องพระยุคลบาทนะครับรัชกาลในหลวงรัชกาลที่9นะครับ
เลี้ยงมานี่ก็2 ปีปลายเกือบจะ3 ปีละ บางคนก็ได้ลูกสองตัวก็มี บางคนก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ตัวเดียวอยู่ครับ ได้ลูก ถ้าเป็นลูกแม่เปิ้นจะเอาคืนให้คนอื่นเลี้ยง แล้วก็แม่มันเป็นของเฮาแม่เปิ้นบอกเอาไปอะเปิ้นเฮือเลี้ยงแล้วเปิ้นจะติดตามอยู่ว่า มันผลผลิตมันเป็นจะได้นะปีมันเกิดกี่ลูก5 ปีมันเกิดมากี่ลูกนะลูกกี่ตัวครับ
แล้วก็การเลี้ยงควายก็เป็นอาชีพเสริมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะว่ามันจะได้พลิกพื้นนะครับพลิกพื้นมาเก่าขึ้นมาน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงครับของพระเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่9เข้ามา
การเลี้ยงควายมีต้นทุนต่ำเจ้าขึ้นมาก็จะปล่อยให้ไปกินหญ้าตีกลางตุงนาตามธรรมชาติบ่ต้องซื้ออาหารมาให้กิน พอตอนเย็นมันก็จะเดินกลับเข้าคอกเอง
รถไถปั่นนี่ขี้ควายครับ ขี้มัน
เอาจะได้
แล้วก็ซับวันนี้ผมจะเอารถมาปั่นรถมาปั่นปุ๊บแล้วก็เขามาสั่งนี่สามสี่เจ้าละเจ้าละ100แกนจะขายเขาจะได้ขายนี่ประมาณ300-400แกนเนี่ย
เป็นขี้ควายเหรอ
ครับ เป็นมูลควายขี้ควายเนี่ย
อันนี้ผึ่งมันแห้งกะ
ครับผึ่งมันแห้งแล้วก็จะนี่ผมผึ่งจีปุ๊บผมจะเอารถมาปั่นกำรถปั่นปุ๊บก็ลงกระสอบ
รถ
ถ้ามันแห้งก็ลงกระสอบ
ขายซอบเลย
กระสอบละ30 บาทครับ
เกษตรกรจะได้ประโยชน์หลายอย่าง นอกจากการขายควายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และลูกควายแล้ว ขี้ควายก็ยังสามารถขายได้ดีเนี่ยให้เกิดรายได้สามารถเลี้ยงตนเองได้เฉลี่ยปีละ 20,000 ถึง 30,000 บาทเลยทีเดียว และที่สำคัญยังสามารถนำมาลดต้นทุนในการผลิต เลิกใจปุ๋ยเคมี หันมาใจปุ๋ยมูลควายแทน ครับท่านผู้ชมครับควายไทยนะฮะทุกวันนี้ก็ใกล้จะหายไปนะฮะใกล้จะสูญพันธุ์ไปนะครับ แล้วก็ควายประเดี๋ยวนี้ก็พี่น้องเกษตรกรก็ไม่ได้ใจในการไถนาแล้วนะครับ แต่เลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์ครับผมเพื่อขยายผลไปยังเกษตรกรท่านอื่นๆนะครับ เพื่อนำมูลควายนะครับ มาใช้ในการทำปุ๋ยบำรุงดินในพื้นที่เกษตรกรของเจ้าไร่เจ้านาที่นี่นะครับ เป็นยังไงบ้างครับท่านครับชุมชนห้วยโป่งนะฮะคือตลอดช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่นะครับ 3-4 วันนี้ผมได้นำเสนอเรื่องราวของชุมชนบ้านห้วยโป่งนะครับเป็นหลายเรื่องหลายราวที่น่าสนใจนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจหลายประเด็นทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการสำนึกรักบ้านเกิดแล้วก็การเชื่อมโยงการรวมกลุ่มรวมก้อนกันเป็นเครือข่ายภายในชุมชน แล้วก็การพัฒนาให้ชุมชนเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็จึงอยากจะขอเชิญชวนนะครับทุกท่านครับ ถ้าหากว่าอยากจะไปเยี่ยมวิถีชีวิตของชุมชนไปที่ไหนดีก็เชิญที่บ้านห้วยโป่งตำบลต้าอำเภอขุนตาลจังหวัดเชียงรายเพจคนเหนือครับ